สบายดีจ้าพี่น้องเสียงแหบพี่น้อง
สบายดีจ้า
สำบายดีจ้ะป้าลุง
ฮ้อนอากาศเนาะน้องนัดเนาะ
แม่น
เสียงแหบหมดเลยว่านแหมันแบบเพลียหลายเนาะ เอาไปเฮือนน้องเหมียวหันผลทำหัน
ไปเฮือนน้องเหมียว
พี่น้องเอ้ยยังเพลียยังบ่หาอยู่เลยฮะ มื้อแลงนี่ผัดวันเกิดของน้องลุงบ่น้องนัด
แม่น
เพิ่นว่าสิไปซื้อของขวัญห่อให้น้องมาเซอร์ไพรส์น้องลุง
ซื้อของขวัญห่อให้ น้องรุ้งเด้อจ้า แล้วก็สิพาน้องทองไปซื้อเสื้อเลยเนาะเพิ่นอยากได้เสื้อบ่
น้องทองบ่มีเสื้อใส่แหละ เนาะทองเนาะ
มีแต่สีบัว
สิซื้อสีหยังบัดนี้
สีแดง
สีแดงกับสีหยังสีส้ม
สีส้ม สีเหลือง
สิซื้อ
มันสิหลายโตแท้
อ้าวเพิ่นมีเงินเด้ สิซื้อให้สิซื้อให้แม่น้อยซื้อให้
แล้วก็สิไปซื้อ สิแล้วก็สิไปอันนั้นซื้อให้น้องรุ้งเป็นของขวัญวันเกิดว่าสิได้หยังไปก็ ไปเบิ่งไปติดตามกันเลยนะพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่งอยู่ในห้างอัน น้องลุงมักหยังก็ ยูนิคอร์นบ่ ยูนิคอร์นบ่
เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งอยู่ในตลาดนั่นแหละ
อยากกินน้ำเย็นๆนะทองเนาะเดี๋ยวไปกินน้ำเย็นเนาะเนาะ
อ่ะพี่น้อง
น้ำ ปั่นส้มปั่นหยังเลยเนาะในตลาดเนาะ พาเฮากับพากันไปเลาะเลยเนาะพี่น้องเนาะเลาะตลาดเลย
มาฮอดตลาดเลยเด้อพี่น้อง
ขึ้นได้สุดที่เพิ่งเลยนั่นเลยเด้ๆๆน้องลุง
ตะแพงในตัว
เออ
สีเขียวค่ะ หรือว่าสีขาวค่ะ
สีขาวใช่บ่น้องนัท
อ่ะแล้วแต่
คือบ่เอาแพรยีนนี่มันงาม
น้องลุงเรามีเหรอได้
นี่ละบ่ลายเลยแม่
แม่นไปหาหลายๆร้านก่อนนะจึง
เอาสุดสีแดงนี่เราหมักนี่
นี่ใช่ อยู่เทิงอ่ะเพิ่นบ่เอาดอก
บ่ไงพอดีน้อง พี่น้องลง เราในใช้งานเดียวเลยเฮ้ยเราเป็นคนจับปะ
มีหาเดียวนะเราเบิ่งก่อนนะ
อันนี้ก็งามเลยนี่
เนาะ
เออ นี่มีตัวการ์ตูนมีห้องนี่
หักงามเนาะ
งามเลยเนาะ
เพิ่นได้มักอยู่ดอกเนาะ มีลายสายรุ้งเพิ่นแฮ่งมักเนาะ
นี่ สายลุงแม่นเลยนะ
ใส่ลูก
เนาะน้องนัดเนาะ
ซื้อให้น้องลุงเด้อพี่น้องนี่ๆๆยูนิคอร์นนี่แม่
ยูนิคอร์น
นี่
เป็นหยังคือหายแท้
เออเอาเออเออ
เอายูนิคอร์นมา
อะไรมันบ่น้อยพอบ่
จักปี
บ่น้อยดอกเนาะ
ซัมพูนี้มาแทกใส่กันเลย
เออ
มาลูกปิ่นหลังมา
น้อยกว่าผู้นี้จักน้อยหนึ่ง
ได้นี่เด้
ได้อยู่ดอกเนาะสุดเท่าไรนี่
65
บ่ลดบ่
60ได้อยู่
งามนะ
ตัวยีนอ่ะ75
เพิ่นมีแหละตัวเย็นนะ นี่งามนะ
ยูนิคอร์นนี่เนาะ
แม่น
ฮะ
เอาตัวเดียว ผู้นี้เด้สะ
หึ
เลือกเบิ่งเสื้อนะเสื้อ
เพิ่นสิเอาเสื้อ
เสื้อยืดบ่
ยืดอันนี้
ผู้นี้นี่เสื้อยืดแบบนี้เด้
บ่มันบ่ เดี๋ยว
ตัวละ60เนาะ
บ่น้อยโพด ฮะ
ได้ให้น้องลุงแล้วก็เราก็สิไปซื้อ
เท่าไหร่นะหาเสื้อนี่ เออมาเบิ่งเด้อ
ใหญ่ทำเรา
อันนี้หาน้องทองซื้อเองพี่น้อง
ใหญ่โพด
อันนั้นของเงินน้องนัทซื้อให้น้องรุ้งเป็นของขวัญวันเกิดเด้อจ้าแล้วก็สิแพ็คให้เพิ่นงามๆไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นก็บ่มี
ใหญ่โพด
หยังให้หลายเนาะก็ซื้อเสื้ออันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ
เออมาแล้วก็ซักบัวบ่
ตัวนี้ก็คืออันนั้นโพดบ่งามน้องนัทว่า ตัวแม่น้อยเลือกหั้นแหละงามเนาะ
งามนวดเนาะ
แม่น
ลูกไผ่
พาน้องทองมาเลือกเสื้อผ้านี่แฮ่งหลาย แต่มันบ่มีแบบ ของดีหั้นนะพี่น้อง มีแต่ของเวียดหั้นนะร้านนี้
บ่มีคือหั่นเขตบ่เสีย
เอาน้องทองซื้อเสื้อก่อน
เดี๋ยวก็จะกระติก ไปเลยหาหลอกมัน
มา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 ซื้อซื้อนะซื้อมาซื้อสอยขนม
ได้เสื้อ
นี่นะแม่
บ่แม่นสุริตสุด เนาะ
กระโปรงปะ
มันมีแต่สุดเนาะ
ตาหักอะไร ตัวนี้ตาหักหน่อยเนาะ
บ่
ตัวนี้มันบ่เป็นตาหัก
มันสู้กันกับทีมนั่นเนาะทองเนาะ
มีแต่สีบัว
เออมีแต่สีบัวไปลอก
เขาจะปีน่ะ
ฮะ
บัว
8 ปี
ใหญ่เป็นสาวนะ
<laughs> โอ้ย เขาไปเลือกเบิ่งไว้น้องทอง
มีแต่สี นี่นี่นี่
อีนางมึงสุดแบบนี้จังได้
สีบัวเลยเออเอาสีฟ้ามาดูจ้ะ
มีส่งพร้อม
มีส่งพร้อมไหมใส่ไหนมันมีส่ง
ของเขา
มีส่ง
25,000เลย
เออ อ๋อเบิ่งก่อน
เออเบิ่งรถบ่เป็นหยัง
น้อยคือใด
เอาใหญ่กว่าบ่
น้อยโพดเขา
ได้บ่เอาใหญ่กว่า
เราใหญ่กว่า
20,000ได้บ่สิเอา เออ
ซื้อได้
ส่งมันน้อยเด้อก่อน
เอาใหญ่กว่านี้นะ
ไม่ใช่อันใหญ่พอ
มียังไง
รอเบิ่งอีกเดี๋ยว ไปหัน
ผสมโอซา
ตะเป็น ฮะ
ผสมโอซา
มันแพ้ฮ้อนนั่นนะฮะเออรู้สิเอาแพ้นั่นบอก
มันฮ้อนเด้อ
แพ้ฮ้อนเขายันเจ้าฮ้อนนี่
ล่ะตัวนั้นน่ะ
เออแพ้
เย็นใช้มันดี
มันลื่น เด็กสีแดงก็มีนี่โอ้ยนี่บ่แม่นสีบัวตัวนี้ บ่เอาสีบัวบ่เอา
สีบัวใสสีแดง
บัว
บัวตัวนี้ฮะ
เอาสีใดบัวนี่ตัวนี้เดี๋ยวบัวนี่ตัวนี้มันแดงนี่
บัวเข็ดมีหลายแต่ตัวนี้เนาะ
เอาสีนี่เลยนี่เนี่ยเอองาม
ใหญ่บ่เบิ่น
ใหญ่
มันมีส่งพ่อนี่ใส่
นี่โชว์
เออเบิ้งส่ง
ให้น้องทอง
เออส่งโอเคได้เออ 9,000เด้อโอ้ยคือน้อย
โดยไซอีท
เบิ้งใจเย็นๆซื้ออยู่เห็นว่า
เลย
ใช้ปิ่นให้พี่น้องหมดเลย
แล้วนี่นะมันหนุ่มกระโต
พอดีแล้ว
เด้อ
ซื้อแล้ว
เซลเซล
ใส่
ใส่ท้องเยอะก็หลด
ได้เสือได้น้องทอง
ขายดีเนาะ
ขายดีเลยขายถึก
เออ
ซื้อศพใช่ไหมมันน้องยิงมาเบิ่งดู กระโปรง
เท่าไรนี่ฮะ
22ก็ได้
โอ้ยเอาอีกแล้ว 15,000อันนี้ฮะ
หาจะน้อย
โอ้ยเรา
18ตัวใหญ่
บอ15 15
15 15
นี่ได้กระโปรงอีกแล้ว นี่ตาเพลงนะน้องนะ
เครื่องแค่
ตอนนี้เขากลับมาฮอดเฮือนเรียบร้อยเด้อจ้านี่ก็เสื้อน้องนัด เงินน้องนัดเองเลยพี่น้องซื้อให้น้องลูกนี่เป็นของขวัญในเผื่อนตัวนี้ก็
เอาไป
60,000เท่าไหร่แม่
65,000
65เท่าไหร่เท่าไหร่แม่เป็นเงินบาท
ตอนนั้น200 บาท
200กว่าบาทเด้อพี่น้องตัวนี้ ซื้อให้น้องลูกสุด นี่ น้องนัด
ก็มาฮอดพี่น้องเลย
เป็นคนห่อใส่อันกล่องที่น้าปิ่นเพิ่นฝากกระเป๋ามาใหาเนาะแต่ยังไม่ได้เห็นหยังชีชันนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พับเสือตัวนี้แล้วก็เนี่ยลงเยอะเลย น้องนัดซื้อเจี้ยมาเรียบร้อยนี่น้องลุงหมักสีชมพูนี่เลยเจี้ย
โอ้ยฉันได้ยังไง
แล้วยังเนี่ยน้องทองกระโบ
หันหน้าก็เอองามสุด งามมาทองเนาะ
น้องทองเพิ่นก็ซื้อสุดเลยพี่น้อง
เอองามงามเอองามเว้ย
นี่
มันเย็น
จังซี่นี่ พับแนวนี้เนาะพี่น้อง
ทองก็ได้กระโปรงนี่นะ
สองกับกระเบือด้วยจ้ะ
โอ้ได้ลายสุดแท้อันน่ะ เสื้อสีแดงได้ทอง
เอาเขาไป
ลงเลยไป
นี่แม่น้อย
ลงรถเลย
คือหนู
ห่อไว้เด้อเด้อ
พี่น้อง พอดีธงนี่น้องนัดบริถิมาเอาเนี่ย ลมบ่ลมลมลม นี่ เก็บงามๆให้เรียบร้อยแล้วก็ มาวัดกระยาเนาะ ใส่ในกล่องนี่ ห่อของขวัญให้เพิ่นก่อนพี่น้อง
ครับเขาอ่ะนะ
หวังว่าสิถึกใจอยู่เนาะตัวนี้ยูนิคอร์น นี่ พาอัดแบบ เรียบร้อย วันนี้น้องนัทสีเขาซื้อมาสองแผ่นได้ไหม
มาอย่างไรแผ่นเพื่อ
เนี่ยมันบ่พอคือที่พลาดเลย นี่
เดี๋ยวมันสองพัน
เอายังไง
เอาสกอต ติดมันเสือ
สกอตมีอยู่นะแม่น้องนัทไปเอาสกอตก่อน น้องนัทห่อไปเลยนะแม่น้อย
สกอตเอาไป
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่ก้อนให้มันเพียงกันก่อนลูก
มาเรียบร้อย
เออ
สกอตกระบอกใหญ่
แพ้เย็นเนาะทองเนาะเออนุ่งนี่แหละโอเคนี่น้องทองกัน
แม่น้อยถือน้องนัท
มันยืดเออ ขักได้สุด15,000 กีบ ถือเนาะ
แดงหนึ่งกับกระโปรง
นุ่งกับกระโปรงตัวนี้
นั่นนี่บ่แม่น้อย
เสื้อตัวนี้กับกระโปรงตัวนี้
แม่น้อยแนวไหน
ไปบอกยาย นี่
นี่ถอดนี่ค่ะติดตัวนี้ก่อนบ่
ติดตัวนี้ก่อนเอาจีออกมาน้อยๆแหละ
โอ้พี่น้องเลย เอามีตัดยืดเลย
กองสีชมพู
เฮ็ดสองแจแกนี่ก่อนนะ เคยได้ของขวัญอยู่บ่ทองเคยเนาะ ฮะ
บ่เคย
บ่เคยได้ของขวัญบ่
จากวันเกิดถึงมือไหนเนาะ
แนมกล้องเลยน้องทอง บ่เคยได้ของขวัญพี่น้อง
เพิ่นบ่ฮู้จ้าว่าวันเกิดวันใดเนาะ
พาออกมาก่อน แกนี่ เดี๋ยวเตรียมกันก่อนเออ
ได้เลย
เรียงกันแหละ มาไหม
ซื้อโบอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมาซื้อโบอีกมันจะได้เพิ่มความสวย สีคือกัน นี่แหละ
โอ้ยนางนี่เนาะ จักแม่นเพียงเอ้ย
ได้แล้วสำเร็จ โอ้ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย กล่องของขวัญเฮาก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องพากันเฮ็ดโบบ่เป็นแล้วก็เฮ็ดแนวนี้เอาก็ได้แล้วพี่น้องเนาะก็งามอยู่
น้องนัด ได้แล้วสนุก
นี่ สิเป็นหยังพี่น้อง กะคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัท TKS นี่เลยพี่น้อง
เปิดข้างมันก่อน ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย